สวัสดีครับผมโจฮักนะสารคามนะครับวันนี้มาออกภาคสนามนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทราบไหมว่าสมุนไพรที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยที่มือผมชี้อยู่เนี่ย เป็นสมุนไพรอะไรนะครับอ่ะเรามาบอกกันเลยนะครับว่าวันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับสมุนไพรแก้ไอนะครับ คือถ้าหากหลายๆท่านนะครับ มีอาการไอนะครับแล้วก็ไอเรื้อรังต่างๆเราก็จะใช้สมุนไพรชนิดนี้ในการที่จะกินนะครับกินใบสดๆก็ได้ท่านผู้ชมหรือแม้แต่นะครับเอาใบประมาณนี้นะครับแก่ประมาณนี้ไปต้มน้ำดื่มนะครับเพื่อแก้อาการไอจิบได้บ่อยๆสำหรับใบอ่อนนี้นะครับก็จะกินใบสดๆได้เลยท่านผู้ชมกินไปเรื่อยๆนะครับอาการไอของท่านก็จะหายไปท่านผู้ชมนี่แหละ ก็เป็นสมุนไพรทางเลือกสำหรับวันนี้ก็คือสมุนไพรพิลังกาสาเป็นไม้ดอกไม้ประดับได้ด้วยท่านผู้ชม และเป็นสมุนไพรแก้ไอวันนี้ถ้าหากท่านใดนะครับที่ไปขับไล่นายกแล้วเจอฝนตกนะท่านผู้ชมแล้วก็นะครับมีอาการเป็นอาการไอเป็นหวัดนะครับ จากผลพวงจากที่เราไม่สบายเนื้อสบายตัวนะครับไปขับไล่นายกกันนะครับแล้วได้ผลกระทบก็คือเราไม่สบายเป็นไอกันนะครับ นี่แหละนะครับ เราก็จะใช้สมุนไพรทางเลือกในการที่จะมาบำบัดนะครับ เราดูท่านผู้ชม คือบ้านโจอยู่มหาสารคามเนี่ย ใบไม้ชนิดนี้นะครับจะเป็นใบไม้ที่ ท่านผู้ชมทราบไหมว่านะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูแล้วกันนะครับ ออกเป็นสีชมพูสวยงามมากนะครับถ้าทำเป็นไม้ประดับเนี่ยท่านผู้ชมทราบไหมว่าเป็นสมุนไพรเงินล้านเพราะว่านะครับ ผลของเขานะครับไปทำเป็นไวน์นะครับ เป็นไวน์ได้เลยท่านผู้ชมแต่ต้องเป็นผลที่แก่นะครับก็คือสุกแล้วไปทำไวน์ดื่มแก้เส้นเลือดในสมองตีบนะครับไขมันอุดตันนะครับ เส้นเลือดหัวใจตีบนะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับหลอดเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ เราก็จะใช้สมุนไพรชนิดนี้ในการที่จะนะครับทำเป็นไวน์แต่วันนี้ก็คือพิเศษหน่อยท่านผู้ชมก็คือทำเป็นไม้ดอกไม้ประดับได้เลยท่านผู้ชมเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่เป็นสมุนไพรเงินล้านนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมใบสวยงามมากท่านผู้ชมใบเป็นสีชมพูนะครับไม่ต้องไปเกาหลีก็ท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นดอกเห็นไหมสมุนไพรชนิดนี้มีความแตกต่างอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า อันนี้ก็จะเป็นดอกอันนี้ก็จะเป็นหมากแก่นะครับ หลังจากนั้นแก่มากๆก็จะเป็นสีแดง สีดำนะครับอันนี้เห็นท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ยนะครับผมโฟกัสให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะ หลังจากที่หลายๆคนนะครับไปทำการขับไล่นายกแล้วก็มีการตากฝนไม่สบายนะครับโดนฉีดน้ำเข้าไปนะครับเราก็จะใช้สมุนไพรทางเลือกนี้นะครับแม้แต่ท่านที่อยู่กับบ้านกับฝนแล้วมีอาการ ไม่ดีนะครับฝนตกไปตากแดดตากฝนยังไงก็แล้วแต่ท่านผู้ชม เราก็จะใช้สมุนไพรนี้กินบ่อยๆก็คือใช้ใบอ่อนๆเนี่ยนะครับ ใบอ่อนนี้เขามีรสชาติยังไงท่านผู้ชมไหม ทราบไหมว่าเป็นยังไงใบอ่อนๆนี้ก็จะมีรสที่เผ็ดร้อนนิดนึงนะครับแล้วก็ ทำให้พอกินเข้าไปแล้วก็จะทำให้ชุ่มคอนะครับถามว่ากินกับลาบกับก้อยได้ไหมได้นะครับพิลังกาสากินได้นะครับแต่ถ้าใบแก่นะครับเราจะใช้ประมาณนะครับใบถึง2ใบนะครับเอาใส่แก้วแล้วก็เทน้ำร้อนลงไปเลยท่านผู้ชม เราก็จะได้ชานะครับ ใบ พิลังกาสาแก้ไอบรรลือโลกท่านผู้ชมนะครับขับไล่ระดับโลกเลยอ่ะ เราก็ ให้ท่านผู้ชมนะครับได้ดูแลสุขภาพนะครับไม่ว่าท่านจะตากฝนนะครับไปขับไล่นายกก็ช่างเหอะท่านผู้ชมหรืออยู่ที่บ้านนะครับติดฟ้าติดฝนนะครับแล้วก็ติดไอติดหวัดมานะครับ เชื้อพวกนั้นก็จะนะครับ ทำให้ท่านรู้สึกว่าเจ็บคอข้ออักเสบนะครับ ก็ หลายๆท่านก็ดูแลสุขภาพนะครับเพราะว่าถ้าหากท่านใดเป็นโรคหวัดแล้วก็ไอแล้วเนี่ย ไอเรื้อรังไอกระดอกกระแดกนะครับไอติดเชื้อมาเนี่ยก็จะไปติดกับลูกกับหลานนะครับเพราะฉะนั้นในการชุมนุมก็ต้องดูแลรักษาตัวเองนะครับ ในการที่จะมา รักษาร่างกายตัวเองท่านผู้ชม เป็นสมุนไพรสำหรับเช้านี้นะครับอ่ะ เนี่ยนะครับใบแก่ประมาณนี้ต้มชงดื่มนะครับหรือนะครับใช้ประมาณ 1-2 ใบนะครับเอาใส่แก้วแล้วก็เทน้ำลงแก้วหรือน้ำเดือดๆนะครับกินขณะอุ่นๆจิบไปได้เรื่อยๆส่วนใบอ่อนนี้สรุปเลยนะครับก็คือกินได้เรื่อยๆท่านผู้ชมมีรสที่เผ็ดร้อนนิดนึงนะครับแล้วก็เผ็ดน้อยนะครับไม่ใช่มากมายนะครับทำให้ชุ่มคอหลังจากนั้นต่อมาอาการไอก็จะหายไปด้วยสมุนไพรพิลังกาสาไม้ดอกไม้ประดับนะครับผมและก็เป็นไม้สมุนไพรเงินล้านชะงัดนักแลครับ